เอด้าสแวงด้วยเด้ โอ้โหสแวงด้วยสแวงด้วยโอ้โห
โอ้เก่งจังเลย เก่งจังเลย
วิ่งกันทียายวิ่งกันทียายนู่นวิ่งกันทียาย
โอ้ยมีจระเข้อยู่ตรงนี้ด้วยโอ้
วิ่งกันทียายนู่นยาย
อันนี้อะไรนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆเขาบอก akta นะ akta ตรงนี้ อูแยมอูแยมบอน่ะ โอ้ โอเคเด อุ้ย man får inte flyga nej man får inte flyga
มาดูด้วยฮูนุ่งอีกแล้ว
โอ้
วิ่งกันทียายแล้ว
ทำไมอ่ะ อันยาเราขับไป
โฮล่าไอ้ด้าโฮล่าไว้
ถึงแล้วสุดแล้ว
มันจะ stop โฮล่าไอ้ด้าโฮล่าไว้ฟุตบอลนั้นเด้
โอ้ยโอ้ย